สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ ในรอบเกือบหนึ่งเดือนเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะพิมก็จะมาแนะนำ ห้า ร้าน ที่ตัดเครื่องแบบแล้วปังปุริเยสุดๆไปเลยนะคะแต่พิมรับราชการตำรวจมานะคะ ก็มีโอกาสนะคะได้ตัดเครื่องแบบนะคะ ตามร้านต่างๆนะคะ ทั้งในเชียงใหม่และกรุงเทพนะคะ ก็ เป็นอะไรที่แบบหนักใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าการตัดเครื่องแบบเนี่ยมันจะเป็น tailor made เนาะ ก็คือตัดให้พอดีกับช่วงตัวของเราโดยของแต่ละคนนั่นเองนะคะ เหมือนเวลาเราตัดสูทเนาะ เหมือนแบบเอ่อที่เราจะเห็นกันเป็นประจำนะคะ ว่าเวลา ฝรั่งเนาะ เวลาเขามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ย เขาก็จะ ไปตัดสูทกันนะคะ ก็ใช้เวลาเนาะสมมตินะคะ อย่างคนเพื่อนๆที่พิมพ์รู้จักเนี่ยก็ถ้ามา เชียงใหม่หรือมากรุงเทพอะไรหรือภูเก็ตอย่างเงี้ยนะคะ ก็เขาก็จะใช้เวลาช่วงวันแรกๆของทริปนะคะ ไปที่ร้านตัดสูทก่อนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะ ไปรับสูทอีกทีนึงนะคะ ก่อนที่จะบินกลับ เพราะว่าเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยใช้ผ้าไหมนะคะ ใช้ผ้าที่มีส่วนผสมของผ้าไหม รวมถึงการตัดเย็บที่สวยงามนะคะ แล้วก็ราคาเป็นกันเองนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากนะคะ เพราะว่าคนใกล้ตัวของพิมเนี่ยก็ถามว่าชุดตำรวจของเธอเนี่ยเป็น tailor-made หรือเปล่านะคะ ก็คือตัดให้พอดีกับตัวหรือเปล่า พิมก็บอกว่าใช่นะคะ เขาบอกอุ้ยดีจังเลยนะคะ ตำรวจที่นี่ใช้การตัดแบบ tailor-made กันทุกคนเลยใช่ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์นะคะ จริงๆแล้วก็ตัดกันมาแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วเนาะ ก็คือตั้งนานแล้ว ส่วน ห้า ร้านที่พิมจะแนะนำนะคะ ร้านแรกไล่เรียงตามประสบการณ์ที่มีเลยนะคะ ตอนบรรจุใหม่ๆเนี่ยพิมพ์ไปตัดที่ร้านสูทโชคดีที่เชียงใหม่นะคะ ตอนนั้นเนี่ยยังเป็นสมัย รุ่นของพ่อของ เจ้าของคนปัจจุบันนะคะ ตอนนี้เขาก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ตอนแรกที่พิมพ์ชอบร้านเนี่ยเพราะว่า เขาตัดกระโปรงสวยนะคะ เพราะว่าพิมพ์เป็นคนสะโพกผายนิดนึง แต่ว่าไม่มีก้นนะคะ ก็จะทำให้แบบว่าเวลาเราตัดแล้วเนี่ยมันจะแบบ มันจะดูลีบนะคะ แต่ว่าร้านนี้ตัดได้ออกมาถูกใจมากนะคะ เพราะว่าพิมพ์เคยตัดตอนที่สมัยเรียนรอดอปีสี่เนาะ มันก็จะต้องตัดชุดที่มันเป็นเสื้อขาวกับกระโปรง สีเขียวเข้มนะคะนะคะ พิมก็ไปตัดชุดตำรวจอีกทีนึงเนาะ ก็ตอนนั้นก็ยังตัวเล็กอยู่นะคะ ก็โอเคนะคะ ก็ถือว่าเป็นเป็นสัดส่วนที่โอเคนะคะ ก็แบบว่าเออตัดออกมาแล้วสวยนะคะ ก็หลังจากนั้นก็ไปตัดชุดตำรวจอีกนะคะ ตัดประมาณสี่ชุดนะคะ ก็เป็นเงินกับหมื่นกว่าบาทกิตินะคะ ก็เออรู้สึกว่าช่วงช่วงช่วงหน้าอกอะค่ะ ตรงนี้มันจะเหลือพื้นที่เยอะนิดนึง คือแบบจะเห็นได้เลยว่ามันจะมีแบบโป่งๆขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์เนี่ยจะให้ดูเนาะว่ามันเป็นยังไงเวลาถ่ายรูปออกมาแล้วมันจะเลื่อนย่นมันจะไม่สวยค่ะ เหมือนแบบมันไม่พอดีอะเนาะ ก็อันเนี้ยก็ก็เป็นปัญหานะคะของร้านกิติที่อยู่แถวสะพานควายเนาะ แล้วก็ จะบอกว่านานมากนะคะ กว่าจะได้คือแบบพิมพ์มารอนานมากตามแล้วตามอีกนะคะ เกือบสามเดือนเนาะ ตอนนั้นก็คือแบบโอ้โหหัวเสียไปเลยทีเดียวนะคะ ตอนนั้นจะจำได้ว่าตัดไปสองชุดเนาะ ก็แบบโอ้โหเครียดเลยนะคะ คือสั่งตัดแล้วไม่ได้เงี้ยค่ะ จ่ายตังไปแล้วด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือจ่ายมัดจำไปแล้วครึ่งหนึ่งเงี้ย เราจะถอนตัวก็ถอนไม่ได้แล้วเนาะ อันนี้ก็คือแบบเป็นเรื่องที่น่าหัวเสียมากๆเลยนะคะ ถัดมานะคะก็เป็นพิมพ์ก็ซื้อชุดต่อจากรุ่นพี่นะคะ คนนึงซึ่งสัดส่วนเขาก็ไม่เท่ากันกับเราอยู่แล้วนะคะ แต่เขาขายให้ในราคาพิเศษนะคะ พอใส่มาแล้วก็แบบเหมือนแบบคอมันขึ้นมาจีบอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ทำให้เราดูคอสั้นแล้วแบบไม่สวยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะขึ้นรูปให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เหมือนแบบช่วงตรงนี้มันก็จะยาวลงมา เอ่อจะสั้นลงมาด้วยนะคะ ก็ทำให้เราแบบดูตัวสั้นขึ้นไปอีกนะคะ ก็ ก็เป็นคนที่ช่วงตัวเล็กอยู่แล้วค่ะ ทำให้เราดูตัวเตี้ยเข้าไปอีกนะคะ ถัดมานะคะ พิมก็ได้ผ้านะคะ เป็นของตำรวจนะคะ ที่แจกนะคะ ตอนนั้นก็พิมพ์ไปตัดที่ร้านของ ลุงออสนะคะ ช่างออสนะคะ กับพี่ก้อยนะคะ ที่สารภีเชียงใหม่นะคะ ตอนเอ่อตอนตัดเนี่ยก็ให้ผ้าพี่เขาไปนะคะ แล้วพี่เขาก็คิดค่ามือนะคะ ค่าตัดประมาณพันกว่าบาทนะคะ ก็ตัดไปหนึ่งชุดเนาะ ก็ออกมาก็สวยงามนะคะ แต่ผ้าเนี่ยจะมีความหดนะคะ เพราะพิมไม่ได้แช่น้ำเกลือก่อนที่จะเอาไปให้พี่เขาตัดนะคะ พอหดปุ๊บนะคะ ตัวมันก็เล็กลงอีก ตัวเราไม่ได้เล็กลงด้วยนะคะ อันนี้ก็แบบเป็นปัญหาอย่างนึงนะคะ พอล่าสุดนะคะ พิมก็เลยตัดอีกชุดหนึ่งกับของพี่ก้อยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าของพี่ก้อยนะคะ ที่ตัดอะช่วงตรงนี้ของพิมมันจะไม่เหลือเลยนะคะ เป็นตะเข็บแบบเก็บดีมากนะคะ แล้วพิมอะสั่งพี่ก้อยแบบว่าขอเอ่อกระโปรงที่มันรัดรูปนิดนึงนะคะ มันจะได้เหมาะกับช่วงตัว เพราะว่ามันจะไม่ได้ดูผายแล้วแบบดูแบบเราอ้วนเกินจนเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็สวยงามดีนะคะ แต่ว่าอาจจะแคบไปนิดนึง เพราะว่าเวลาขึ้นรถนะคะ เราว่าเอ่อนั่งรถแล้วก็จะขับรถนะคะ แล้วก็เวลาก้าวออกเงี้ย กระโปรงก็จะแครกอย่างนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็แก้ไขแล้วนะคะ ให้พี่ก้อยแก้ไขก็สวยงามนะคะ เหมือนเดิม แล้วก็ชุดใหม่ที่พิมพ์ตัดนะคะ ล่าสุดก็เป็นผ้าบูนเนาะ ผ้าบูนก็ข้อดีนะคะ ก็คือรีดง่ายนะคะ แล้วก็แต่ว่าใส่มันก็จะยิบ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 เหมือนคันอยู่ตลอดเวลานิดนึงนะคะ แต่ว่ารีดง่ายแล้วก็เป็นทรงแล้วแบบเราสั่งเขาพี่เขาได้นะคะ ว่าจะเอาคอตั้งคอไม่ตั้งคอนอนคอพับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ ส่วนร้านที่ผู้ชายชอบตัดกันนะคะ ก็จะมีสองที่เนาะ มี ไอดิว กับสูตรแน็กนะคะ ซึ่งสองที่นี้คือเป็นที่ที่นายพลตัดเยอะที่สุดนะคะ คนรู้จักพิมพ์เนี่ย แต่ก่อนเขาก็ตัดที่นี่นะคะ ก็ตัดออกมาก็ดูล้อเป๊ะไปเลยนะคะ ก็ส่วนมากโรงเรียนในร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะตัดที่นี่กัน ของผู้ชายพิมพ์ว่าน่าจะเหมาะมากที่สุดนะคะ ส่วนของผู้หญิงเนี่ยพิมพ์ได้ที่แล้วนะคะ ก็คือเป็นร้านลุงออสเนาะ กับร้านลุงออสร้านพี่ก้อยที่เชียงใหม่นะคะ ก็ ถือว่าประทับใจที่สุดแล้วต้องเป็นผ้าวูลด้วยนะคะ ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังว่านะคะ ช่วงราคานะคะ ถ้าใช้ผ้าของตัวเองเนี่ยก็จะอยู่ที่ พันสองร้อย พันสองร้อยห้าสิบ นะคะ ขึ้นไปจนถึง พันห้าร้อย นะคะ รวมถึง ถ้าเป็นผ้าวูลนะคะ พร้อมตัดสำเร็จรูปนะคะ ก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย สองพันแปดร้อย สองพันห้าร้อย ถึง สองพันแปดร้อย นะคะ บางร้านนะคะ ก็อาจจะถึง สามพัน ได้นะคะ ก็อยู่ที่ว่าเกรดผ้าวูลเป็นยังไงอีกทีนึงนะคะ ก็ตัดออกมาแล้วนะคะ ก็จะสวยหล่อดูดีนะคะ ก็ ดู smart ดูเท่นะคะ ดูเป็นตำรวจมืออาชีพนะคะ ในยุค สี่จุดศูนย์ นะคะ ก็ยังไงแล้วก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะคะ ยังไงแล้วก็ฝากอัปเดตกันด้วยนะคะ ฝากติดตามใน ทั้ง YouTube และแฟนเพจด้วยนะคะ มีคำถามข้อสงสัยนะคะ ที่พิมพอจะตอบได้ก็ทิ้งไว้นะคะ พิมจะตอบให้เร็วที่สุดค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย